ผู้ที่ทำสมถะมามากแล้วก็บังเกิดวิปัสสนาขึ้นเมื่อบังเกิดวิปัสสนาขึ้นก็เรียกว่าเป็นผู้มีพลังทีนี้เมื่อเกิดวิปัสสนาขึ้นมาแล้วอย่างนี้ท่านบอกว่าเจริญให้มากกระทำให้มากเมื่อเบื่อหน่ายในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วก็คลายจากความกำหนัดเมื่อคลายจากความกำหนัดแล้วท่านผู้นั้นก็ถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติอยู่จบพรหมจรรย์แล้วท่านผู้นั้นก็ถือว่าเป็นผู้สิ้นไปจากกิเลสการที่จะเกิดต่อไปอีกก็ไม่มีอีกแล้วนี่เรียกว่าถึงที่สุดถึงเรียกว่าพระนิพพานพระนิพพานนั้นเป็นที่อยู่ของผู้หมดกิเลสไม่มีทุกข์ต่างๆที่จะเข้ามาเจือปนไม่มีอีกแล้วถือว่าเป็นพระอรหันต์พระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์องค์แรกจึงเรียกว่าสัมมาสัมพุทธะต่อมาจึงเป็นสาวกพุทธะจนกระทั่งถึงพวกเราก็สามารถทำให้ถึงซึ่งพระนิพพานได้เหมือนกันแต่เมื่อยังไม่ทันถึงเราก็ต้องพยายามกันเรื่อยไป